คุณสมชายสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสมชายสวัสดีครับคุณสมชาย
จากสมุทรสงครามนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ปรึกษาอะไรคะ
ครับว่าไงครับ
คุณสมชายคะ
อ่ะ คือ
ได้ยินไหมคะ
คือในในรายการต้องการให้ผมบรรยายเรื่องการทำน้ำตาลแต่ต้นมะพร้าวครับ
อ๋อคุณสมชายอยู่อำเภออะไรอ่ะ
โอ้
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามครับ
สมุทรสงคราม อ๋อ
โอ
บ้านอยู่ริมคล
อ๋อ
้
องบางพีหลอกครับ
อืม
โอ้ครับ อันนี้น้ำตาลที่คุณสมชายทำนี่คือเป็นน้ำตาลที่ได้จากได้จากอะไรฮะมะพร้าวด้วยฮะ
ต้นมะพร้าว อืม
ต้นมะพร้าวจากจันดอกมะพร้าวเนี่ย
จากจันทร์เหรอคราวนี้
อืม
ฮะ
อ่าไอเนี่ยผมก็เคยเออผมก็เคยสงสัยอยู่เวลาจะได้ไอ้ตัวน้ำมันเพื่อที่จะมาทำน้ำตาลไอ้ตัววัตถุดิบเนี่ยมันคือส่วนส่วนดอกนี่
จันก็คือดอก ของต้นมะพร้าว
ส่วนไหน
คือ มันเป็นยังไงฮะ
ส่วนดอกครับถูกต้องครับ
อืม
จะเรียก
อ๋อ
อืมอืม
ดอกก็ได้จันก็ได้ครับ
ดอกก็ได้จั่นก็ได้ใช่ไหม
อืม
ที่จะมาเป็นทลายมะพร้าวนั่นนะครับ
อืม
อืมอ๋ออ๋อแสดงว่าไอ้ไอ้ตัวนี้แหละถ้าปล่อยต่อไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นทลายมะพร้าวใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อโอเคอ๋อแสดงว่าผมเข้าใจถูก
อืม
คราวนี้เวลาเก็บนี่เก็บยังไงคุณสมชายเอาเก็บวัตถุดิบก่อนนะ
เราต้องเลือก เลือกเลือกจันทร์ที่ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปครับ
ครับ
แล้วก็จะต้องมีมาดขออนุญาตต้องมีมีดมีดปาดตาลอะ
แล้ว อืม ครับ
ค่ะ
โดยตรงโดยตรง
ครับ
ใช้มีดอื่นมันก็ไม่ทำมัดทำแมงครับ
อ๋อเออโอเค
จะมี
<chuckles>
จะมีมีดปาดตาลขายอยู่ที่ตลาดแม่กลองตลาดรถไฟ
อืมอืม
มีดปาด
แถวแม่
ครับ
ตาลหรือว่ามีดปาดจั่นใช่ไหมคะ
กลองครับ
อันเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
อ๋อ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ต้องมีฝักมีดเพื่อความปลอดภัย
คือ
โอเค
อืมจุดเริ่มต้นคุณสมชายทำไมถึงทำน้ำตาลจากต้นมะพร้าวที่บ้านมีสวนมีอะไรเหรอคะ
เหน็บกระหลัง
หรือว่ามีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อะคะ
คือย้อนไปในอดีตนะครับผมเป็นทั้งคนขึ้นคนเคี่ยวนำมาเคี่ยวแปรรูปแล้วก็
อืม
อืม
พายเรือไปขายครับ
อ
ที่ตลาด
อ๋อ
ืม
นัด แล้วก็เป็นจังหวัดที่ทำน้ำตาลมะพร้าวมากที่สุดในโลกเลยครับผมกล้ายืนยันได้ในอดีตนะใน
ครับ อืม
อ๋อ
อดีต
ครับครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นสร้างเป็นอาชีพ สร้างงานสร้างอาชีพไป
ปัจจุบันลูกหลานไม่สืบทอดสิครับมันจะ
อ๋
เอ้า
หายครับ
ออุ๊ต้องเรียกเป็น
เหรอ
เรื่อง
คุณลุงไหมคุณลุงสมชายใช่ไหมอายุเท่าไหร่ละคะเนี่ย
เจ็ดสิบห้าครับ
โอ้โฮ
โอ้ต้องคุณลุงแล้วต้องคุณลุงแล้วแหละ
ผมขึ้นตาลอยู่มัธยมสามผมก็ขึ้นตาลไปเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียน
ค่ะ โอ้โฮมัธยมสามอายุเท่าไหร่เนี่ย
ไปสายคุณครูก็บอกว่าทำไมเธอมาสายบอกก็ช่วยคุณพ่อขึ้นตาลทำน้ำตาลมะพร้าวครับ
อ้าว
อ
คุณครูก็บอกเธอ
โอ้โห
ืม
ก็ลาออกไปสิ
โอ้โหโอ้โห
<laughs> แล้วยังไงคะวันนั้นลาออกเลยไหมคะ
โอ้ย
ไม่ครับผมไม่โกรธคุณครูครับ
โอ้
<laughs>
ตายแล้วตอนนี้ตอนตอนนี้คุณ
แล้วก็ อาชีพนี้เขาจะเรียกว่าอาชีพนายร้อยห้อยกระบอกครับแต่นำพา
ในในร้อย
อ๋อ
ลูกหลานไปห้อยกระบี่หลายคนแล้วครับยืนยันได้ว่า
อะไรนะ อ๋อ
อืมอ
มีห้อยกระบี่กี่คืน
ม อ๋อ
เออตอนนี้พื้นที่มีกี่ไร่แล้วคะเนี่ย
คือจบ จบในร้อยห้อยกระบอกไอ้ในร้อยกระบี่
ในร้อยกว่า
อ๋อ
<chuckles> พื้นที่กี่ไร่แล้วคะเนี่ย
พื้นที่บ้านบ้านผมตอนทำน้ำตาลอยู่ประมาณสองไร่ครับ
อ
อืม คืรับ
แล้วก็ต้นสูงมากครับ
ม
สูงมากจนคุณพ่อผมอุบัติเหตุตกลงมาจากยอดเลยครับ
อืม
ประมาณสี่
อ๋อ
อ๋อ
วา
เหรอครับ อ๋อ
โอ้โฮ
เสียชีวิต
แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรดีไหม รายได้ยังไงดีไหมคะ?
ในอดีตดีครับ ปัจจุบันนี้เหมือนกับว่าถูกด้อยค่าครับ เพราะว่ามีหญ้าหวานมาแทนอะไรเงี้ยเขากลัวจะเป็นเบา
อ๋อ
อ๋อ
หวาน กินแล้วเป็นเบาหวาน
อ๋
อืม
แต่น้ำตาลมะพร้าวมันทำได้หลายอย่างครับ
อ
แปรรูปไปเป็นน้ำส้มก็ได้ น้ำส้มใส่ใส่พริกดองก๋วยเตี๋ยว
อืม
แปรรูปไปเป็น
อืม
จริง
น้ำตาลไซรัปแบบน้ำผึ้งเยิ้มก็ได้
โอ้โ
อื
ชง
ม
ฮ
กาแฟ
เออ
ใส่กับข้าวก็ได้
คือจริง ๆแล้วเนี่ยคุณ คุณสมบัติของน้ำตาลจากต้นมะพร้าวเนี่ยทำได้หลายอย่างถูกไหมคะ?
ถูกต้องครับ แล้วก็
อืม
อืม
คุณทวดผมเนี่ย ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ อายุเก้าสิบสี่ท่านกินน้ำน้ำปลาหวานจิ้มจิ้มปลากรอบตัวเล็กๆอ่ะจากในคลองบ้าน
ครับ
อ้อค่ะ
ผมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทุกมื้อเลยครับแกก็ไม่ได้เป็นเบาหวานเสียชีวิต
สุขภาพแข็งแรง
อายุเก้าสิบสี่
โอ้โฮ
อ
อายุยืนด้วยเนาะ
ืม
ครับ
โอ้โฮ
ค่ะ
ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วนะในอดีตพูดถึงในอดีต
เออ
อืม
ค่ะ
อืม
ทีนี้คนก็มาด้อยค่ายาหวานดีกว่าน้ำตาลอะไรแบบนี้ไปหมดแล้ว
รายได้ต่อ <chuckles> แต่เราก็
อืม
ถ้าน้ำตาลทรายผมผมไม่เถียงเลย
ดี อา
อ๋อ
<chuckles> แต่ว่าของเรานี่ก็ถือว่าดี ดี สามารถเอาไปทำแปรรูป ทำเป็นอย่างอื่นได้ เป็นส่วนผสม
ใส่กับข้าวก็ได้ แม้
ครับ
ขนมก็ได้ข้าวก็ได้
กระทั่งต้มจืดสมัยนี้มีชูรสทุกยี่ห้อเลยคุณแม่ผมจะ
อืม
เออ
ปั้นปั้นใส่ก้อนหนึ่งในในต้มจืดอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ ค่ะ
ต้ม
อ๋อ
คุณลุง
จืดฟักอะไรเงี้ยมันก็เป็นชูรสในตัวกลมๆ
อืม
อืม
เออ คุณลุง คุณลุงสมชาย ปกตินี่ตอนนี้จำหน่ายยังไงบ้างอะคะ น้ำตาลจากต้นมะพร้าวจำหน่ายช่องทางไหน?
ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วครับ คืออยากจะสาธิตไม่ให้ไม่ให้สูญหายไป
อ้อ
ท่านผู้ใด
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยว
ต้องการก็พาไปสาธิตได้ครับ
อ๋
คือไม่หวงความรู้
แล้วก็
อ
ด้วย
จะถ่ายทำอะไรก็บันทึกไว้
อ๋อ
โอ้ เหรอ
อันนี้เป็นภาพของคุณลุงเลยไหมเนี่ย ที่บ้านเลยไหมคะเนี่ย?
อันนี้โทรอยู่ริมคลองบางพี่หลอกเลยครับ
อ๋อ เหรอครับ
อ๋อ
นั่งอยู่
โอ้โฮ
คือเรา
ริมน้ำอากาศบ้านมันร้อน
อืม ใครตกงานตอนนี้อยากได้ความรู้ทำน้ำตาลจากต้นมะพร้าว
อืม
ก็ไปขอความรู้จากคุณลุงได้
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ยินดีเลย
ยินดีให้จะให้มาที่บ้านก็ได้แต่ต้องไม่ไกลมากนะ
อืม อ
แล้วก็ลำ
เออ
ืม
ลำต้นต้องไม่สูงมากเพื่อความปลอดภัย
อืม
อืม
ของของคนขึ้น
อืม
อืม ครับ
สูงสูง
ครับ
คิด
ขึ้นได้แต่มันต้องมีพระองค์พาดมีบันได
คิดค่าค่าความรู้ไหมคุณลุง
อ๋อ โอเค
คิดค่าความรู้ไหม?
อ่ะก็อยากจะเผยแพร่โดย
คิดค่าครูไหมคิดค่าครูไหม?
ค่าครูอะค่าครู
ฟรีๆเลยครับ ถ้ามีค่าพาหนะหน่อยก็จะดีมากครับผมทำไป
อ้อโอ้
<laughs> คราวนี้ผมถามวิธีการหน่อย ตะกี้ยังถามไม่หมดว่า เกี่ยวกับเรื่องวัตถุดิบที่ได้จากตัว
ค่ะ
อ่ามะพร้าวที่จะเอาไปทำเป็นน้ำตาลน่ะ
น้ำตาลจากต้นมะพร้าว อืม
อ่า เราเรามีวิธีการไหมที่ว่าจะต้องไป
ก็ ก็ก่อนอื่นเราเราก็ต้องหาอุปกรณ์คือมีดตัดตาลนะครับ
เออ ใช่
ค่ะ
แล้วก็ เชือกเชือกฟางก็ได้เชือกฟางทุกวันนี้ที่ใช้กันอยู่ผูกสิ่งของ
อืม ครับ
แล้วก็
อืม
ค่ะ
กระบอกกระบอกก็ไม่ต้องซื้อสักบาทเดียวครับ
ครับ
อ้อ
ใช้ขวดน้ำขวดน้ำตาสิ่งนั่นแหละครับ
อืม
อื
ตัดคอออกเจาะรูเอาเชือกร้อยก็เป็นกระบอกรองน้ำตาลได้แล้ว
ม
อ๋
เพื่อรอง
ปัจจุบันถ้าเรามา
อ
ตาล
ซื้อกระบอกไม้ไผ่แบบโบราณก็ต้องใบละสามสิบสี่สิบบาทครับ
อ๋
ค่ะ
ไม่ต้อง
อ
กระบอกนี่เอามาทำไว้เพื่อรองตาลถูกไหม
ลงทุนมาก
เพื่อรองน้ำ
คะ?
น้ำน้ำน้
รอรอรอที่ที่งวงตาลเลยครับ
ำ อ๋อ ที่งวงตาล
น้ำตาลจะหยดทีละหยดนะครับ ไม่ได้ไหลแบบน้ำประปา
อืม
อ้อ
นะครับ
อืม
จะที
เออ
แล้ว
ละแปะทีละแปะนะครับ
แล้ว แล้วปกติเนี่ยเรา เราเก็บน้ำตาล คือพอเอา เอาภาชนะเราสวมใส่เข้าไปที่งวงตาลนี่คือเก็บยาว ๆ เลยแล้ว
เราต้องปาดก่อนนะครับ
ครับ
ทุกครั้งเช้าเย็น ได้น้ำตาลทั้งเช้าทั้งเย็นครับสองมื้อครับ
อ๋อปาดเช้าเย็นปาดเช้าเย็นอย่างงี้เหรอครับ อ๋อเหรอ
กระบอกก็ต้องมีสองชุด
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ไอ้ขวดน้ำที่เราไปรอ ต้องมี
สองชุด
อืม
สองชุด
เพื่อ ชุดหนึ่งนี่สำหรับอะไร อีกชุดหนึ่งสำหรับอะไรคะ?
ก็ มื้อมื้อเช้าชุดหนึ่งอะ
อ๋อแยกกันเลยเหรอ?
สลับกันว่าอย่างงั้นเถอะสลับกันว่างั้นเถอะ
สลับกันล้างให้สะอาด
อืม
อ๋อ
แล้วก็ ตอนเย็น สักสี่โมงเย็นเราไปขึ้นใหม่ก็เอากระบอกที่ล้างไปแล้วน่ะมาลองใหม่
อืม
กระบอกที่รองไว้
ตาลที่ได้จากเช้ากับเย็น
อ๋อ
ตอนเช้าแล้วก็เอาเทน้ำตาลไป
ต่างกันไหมคะ?
อืม
ค่ะตาล
ไปเคี่ยวไปอุ่นอะไรก็ว่าไปแปรรูป
คุณลุง ตาลที่ได้จากช่วงเช้ากับช่วงเย็นมันต่างกันไหม รสชาติมันจะต่างกันไหม?
ช่วงเช้าจะได้มากกว่าช่วงเย็นครับ
อ๋อ แต่รสชาติก็เหมือน
อืม
แล้วต้อง
กัน
แล้วต้องมีเชื้อใส่ด้วยนะครับเป็นไม้พยอมนะครับ
อืม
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 ไม้อะไรก็ได้ที่มีรสฝาดฝาด
อือฮึ
อันนี้เพื่อเพื่อเพื่ออะไรครับ?
ใส่เพื่อ ไม่น้ำตาลไม่น้ำตาลบูดไม่น้ำตาลเสีย
อ๋อ ไม่ให้น้ำตาลมัน มันเปรี้ยวว่างั้นเถอะมันจะเปรี้ยวใช่ไหม?
รักษาคุณภาพน้ำตาลไว้ครับ
อื
อื
แล้วก็มันก็เป็น
มโอ้นี่
อๆๆ
สมุนไพรในตัว
อ๋อภูมิปัญญาธรรมชาติ
ของน้ำตาลด้วย
อ๋อ
อืม
โอ้ อันนี้ดีนะเนี่ย
ก็ถือว่ามีประโยชน์นะ
ใช่
ขออภัย
แล้วคราวนี้เนี่ยกระบวนการคือพอได้
อืม
พอได้ อ่า น้ำจากมะพร้าวแล้วเนี่ย เราเอามาทำอะไรต่อครับ เอามาต้มหรือว่าเอามาทำอะไรครับ?
ก็เอามาเคี่ยวเลยใช้คำว่าเคี่ยวเลยครับ
อ๋อ ใช้คำ
เคี่ยว
เพื่อแยกน้ำ
ว่าเคี่ยวใช่ไหม?
เลยอะเคี่ยว
ให้ระเหยไปในอากาศเหลือความเข้มข้นของน้ำตาล
เคี่ยว
อ๋อ
ครับ
เคี่ยวในกระทะถูกไหมคะ เคี่ยวตาลในกระทะ
ในกระทะครับ
อา ในกระทะอย่าง
ขึ้นอยู่กับ
อืม
ที่ภาพเนี่ยแหละ
ใบกระทะใบใหญ่ใบเล็กน้ำตาลเยอะก็ใช้ใบ
อืม
เออ
ใหญ่ๆเตาใหญ่ๆ
อืมครับ
ค่ะ
ถ้าน้ำตาลน้อยที่สุดก็คือใช้กระทะไฟฟ้าทุกวันนี้ที่ใช้มาปรุงอาหารก็ได้
แล้วเวลามัน
ค่ะ
เหรอครับ แล้วเวลามัน มัน มัน มันงวดลงมาเนี่ย มัน มันงวดลงมาเยอะไหมคุณลุง?
เยอะครับเยอะครับอันนี้เป็นคำถามที่ดี
เย
อืม
มาก
เยอะคือหมายถึงว่าเต็มเต็มกระทะเนี่ย
เยอะมากเลยครับ
เต็ม เต็มกระทะนี่เหลือแค่นิดเดียว อย่างงี้เหรอ หรือว่าไงครับ?
อ่าถ้าใส่น้ำตาลกระทะใหญ่
อ้อ
อือฮึ
ๆเป็นกระทะอลูมิเนียมใบใหญ่ๆนะครับแล้วก็เตาใหญ่ๆ
อืม
ค่ะ
ด้วย
อืม
ถ้าใส่ไปค่อนกระทะก็งวดไปเกือบเกือบเกือบ เกือบเกือบครึ่งกว่านะครับครึ่งกว่ากระทะ
อ๋
คือมันต้องงวดให้
มันระเหยไป
อ
ให้ให้เคี่ยวให้ข้นขนาดไหนมันถึงจะเออหยุดหยุดเคี่ยวได้ละ
อ๋อ
มันจะขึ้นดอกหมากเขาใช้คำว่าขึ้นดอกหมากเป็นปุดๆนะเข้มข้นที่สุด
อืม
อ๋อ
เลย
โอ
อื
มันจะเข้ม
ม
้
ข้น
อ๋อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอเคี่ยวเสร็จ
แล้วก็ใช้ลวดใช้ลวดกระแทกคลายความร้อน
อ๋อ
สักครู่มันก็
อืม
อืม
จะแห้ง นำมาหยอดเป็น
อืม
อืม
เป็นพืชถ้วยก็ได้ เอาไปเอาผ้า
อ๋อ
อืม
รองเขา หรือจะบรรจุปี๊บก็ได้
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
บรรจุเราต้องตากให้มันหายร้อนก่อนไหมคะ
ก็จำหน่ายต่อไป
อืม
บรรจุเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ
นะ พอพอแห้งแล้วแล้วก็ยังไปหยอดที่บนผ้าแห้งแล้วก็แกะมันก็จะเป็นชิ้นเป็นก้อนแล้วไปชั่งกิโลขายครับ
ค่ะ เป็นก้อนๆโอ้
โอ้
ขายได้ราคาไหมคุณลุงแบบเนี้ย
เออ
ตอนนี้เขากิโลประมาณสามสี่สิบบาทครับ
อืมอืม
อืม
แล้วมันที่ที่เจอทุกวันนี้เป็นน้ำตาลผสมน้ำตาลทรายไม่แท้แล้วนะครับ
ก็ เหรอฮะ
อ๋อ
ถ้าเราทำน้ำตาลแท้เราต้องทำเองครับ
อ๋อ ตายละที่ผมกินกินกันนี่กินน้ำตาลทรายมาเนี่ยผมไม่ข้องใจเนี่ย
พี่โต้งกินน้ำกัน <laughs> พี่โต้งกินน้ำตาลทราย
ใส่น้ำตาลทราย
โอ๊ยตาย
เข้าไป
ส่วนใหญ่ครับเห็นเห็นเขาขายก้อนแข็งๆนั่นแหละคือน้ำใส่น้ำตาลทรายผสม
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่น้ำตาลจากต้นมะพร้าวละ
เอออย่างนี้คุณลุงพอคุณลุงพูดอย่างนี้เนี่ยผมอยากจะถามความรู้นิดหนึ่งว่าสมมติว่าผมไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยผมจะมีวิธีการพิสูจน์ง่ายๆไหมว่าเอ้ยไอเนี่ยมาจาก
ต้นมะพร้าว
เออน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆไอเนี่ยมีน้ำตาลทรายแน่ๆเลยเนี่ยมันมันพิสูจน์ได้ไหมเออคุณลุง
<laughs> เออเออรสชาติมันต่างกันยังไงอะคะ
คนคนคนขายก็จะบอกว่าน้ำตาลแท้หมดแล้วครับ
พิสูจน์ได้ไหม ก็ใช่ดิแล้วทำยังไงคนเรา
แล้วก็ถ้าพิสูจน์ได้ก็คือมันจะแข็งนะแข็งมากเลย ถ้าเป็น
หมายถึงอะไร
น้ำตาลทรายใช่ไหม
เขาหยอดแต่ถ้วยเล็กนะ
อะไรจะแข็งนะ
อ่า
แข็งจน
อะไรจะแข็ง
คะอันไหน
ถ้าเขาหยอด หยอดไว้บนผ้าเอาถ้วยมาลองอะ
ครับ
พอแกะมานี่มันจะแข็ง
อืม
ปลาหัวสุนัขสุนัขจะร้องเลยครับมันแข็งมาก
อันนี้คือน้ำตาลอะไรจะแข็ง
เดี๋ยวนะอันนี้คือน้ำตาลอะไร
น้ำตาลทรายผสมน้ำตาลมะพร้าวครับ
อ๋อ
อ๋อถ้าผสมจะแข็ง
ถ้าถ้าถ้าน้ำตาลทรายผสมมันจะแข็ง
ครับ
คุณลุงอาจจะแปล
ถ้าไม่ผสม
ใช่ไหม
ความหมายว่า
จะไม่แข็ง
ปลาหัวหมาแตกว่างั้นเถอะ
อ๋อ เออถ้าไม่ผสม
ร้องมันร้องร้องเองเองเลย
ถ้าไม่ผสมจะไม่แข็งถูกต้องไหม
มันแข็งมาก ครับถ้าถ้าไม่ผสมจะจะไม่แข็งมาก
อ่าจะไม่แข็งมาก
อ๋อโอ้ โอ้แต่ว่ามันก็มันก็จับแล้วมันก็แม่ผมดูมันก็แข็งแข็งหมดนะ
จะซื้อมาลองปลาก็ใช่เนาะจะใช่เรื่อง
อืมคือคือคือถ้าพูดกัน ตามตรงนะจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยในอดีต ที่ผ่านมาเนี่ย ประมาณปีสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย มาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
อืม
ในอดีตทำน้ำตาลมะพร้าวมากที่สุดในโลกเลยครับ
อืมใช่
ผมก็ยืนยันได้ผมไปอินโดนีเซียมาไปราชไปไปราชการไป
อืม
ครับ
ฟิลิปปินส์มา
อืมอ
ครับ
ื
ก็ไม่มีที่จะทำน้ำตาลมะพร้าวเลยผมไปเที่ยวชนบทด้วยไง
ม
อ
ไปราชื
อืม
ม
การผมรับราชการทหารเรือ
ครับ
โอ้ค่ะ
อืม แล้วเดี๋ยวนะไอ้ไอ้ไอ้วิธีตรวจพิสูจน์นี่ผมก็ยังรู้สึกอ่ายังยังยังติดใจอ่ะนอกจากวิธีการว่าจับแล้วมันนิ่มกว่า นิ่มกว่าอ่าของที่มีน้ำตาลทรายผสม มีวิธีอื่นไหมครับคุณลุงนอกจากนอกจากวิธีอ่ามันมันนิ่มกว่ามันแข็งกว่าเนี่ยมีมีอะไรไหมที่จะสามารถพิสูจน์ได้
คือคือเราก็ทำเป็นน้ำตาลมะพร้าวไซรัปก็ได้
อืม
น้ำตาลมะพร้าวจะจะมี
อ๋อเป็นคล้าย ๆ แบบน้ำเชื่อม
รสชาติหวานมันครับ
อ๋อตัวรสชาติอันนี้จะต่างกันรสชาติมันจะมี
อ๋อ
รสชาติจะหวานมัน
หวานมัน แต่ถ้าเป็นน้ำตาลทรายก็อาจจะ
หวานมัน
พวกกลมกล่อมอะไรเงี้ย
รสชาติแบบหวาน อื
สมมติน้ำตาลมะพร้าวแท้มาทำน้ำกะทิใส่ลอดช่องใส่เม็ดบางลักนี่มันก็จะ
ม ครับ
กลมกล่อมเลยครับ
อืมโหอันนี้
เออ อ่าคุณลุง
เป็นเรื่องรสชาติละ
คุณลุงก็จะสามารถที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจได้
ครับครับ ยินดีเลยครับ
ไม่อยากให้ความรู้นี้หายไป ติดต่อคุณลุงได้ยังไงคะ คุณลุงโพรโมตตรงนี้หน่อยค่ะ
ก็เบอร์โทรนี้นะครับ
นี่เหรอครับ
เบอร์โทร
ศูนย์เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์ ศูนย์แปด
ศูนย์แปดห้าศูนย์หกสองสองสามสองเจ็ดครับ
ศูนย์แปดหก ศูนย์หกสอง
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปด
ศูนย์
เหรอคะ
ห้าศูนย์หกสองสอง
แปดห้า
ค่ะ
สามสองเจ็ด
โอเคค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็ติดต่อคุณลุงได้นะ ก็เดินทาง เอ่อ ต้องเดินทางไปหาคุณลุงถูกไหม หรือว่ายังไงคะ
คือถ้า ถ้าคนที่เขามีสวนหรือว่ามีต้นมะพร้าวที่ไม่สูงมากก็จะไปสาธิตให้ที่ต้นเลยดีจะดีกว่า
โอ้โฮ คุณลุงใจมากเลยอะเขาเรียกว่าใจ
โอ้นี่ โอ้
ครับ
มาก <chuckles>
ใจมากเลยเนี่ยเออสุดๆเลยอ่ะ
คือไม่อยากให้สูญหาย
อืม
เออ
ปัจจุบันก็มีน้ำตาลโตนดที่
เออ
ที่พอๆกับน้ำตาลมะพร้าวจะสูญหายน้ำตาลจากต้นโตนด
อ๋อ
อ๋อ ไม่อยากให้ความรู้นี้หายไป
อืมอืม
นะคะ
ครับ
อืม
อาขอบคุณ
ครับ
แต่ต้น
คุณลุงมากเลย
มะพร้าวนี่เขาจะมีต้นเตี้ยๆไงแต่ต้นโตนดนี่จะสูงกว่าต้นมะพร้าวเยอะ
อืม สูง
พี่โต้งมีสวนไหมอะ
อืม
จะให้คุณ ลุง <laughs>
โอ้
คือคือราชการสถานที่ราชการได้ถ้าอนุญาตนะครับเราก็จะไป
เยี่ยมเยี่ยมคุณลุง อืม
ค่ะ
สถานที่ราชการตามสถานีวิทยุโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ต้น
ได้หมด
อืมได้ครับ
เตี้ย
เลย
ได้ครับ
ๆจะ
ค่ะ
อืม
ได้สาธิตได้สะดวก
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
เออ ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณคุณลุงนะคะ
ก็บอกก็เราก็ไม่ต้องซื้อสมัยนี้ถ้าไปซื้อ
ค่ะ
ได้ครับ
ในอดีตใช้ไม้ไผ่
<chuckles>
ป้องใหญ่ๆ
เออ
ค่ะ
ก็ต้องมาเหลาให้สวย เจาะรู
อืม
อืม
ใบละสามสี่สิบบาทแล้ว
นะครับ
แต่ปัจจุบัน
อืม
ค่ะ
ใช้กระบอก กระบอกน้ำขวดน้ำเนี่ย
กระบอกน้ำสะดวก
สบายเลยไม่ต้องซื้อสัก
ได้
ค่ะ
บาทเดียว
ได้ครับคุณลุงโอเคครับคุณลุงครับ
ขอบคุณนะคะ คุณลุงสมชาย
ครับครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณลุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดี